นะฮะมีคนเอาโพลนิด้านะฮะไปแปลงนะฮะเป็น
ครับ
เขาบอกไปสังเคราะห์
เออไปสังเคราะห์นะฮะเป็นจำนวนตัวเลขออกมาอาจารย์ไม่ได้ทำใช่ไหม
จำนวนตัวเลขอะไรครับไม่ได้ทำมั้งครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ เออ
เขาไป
เขาไปสังเคราะห์มาว่าไง
อาจารย์เผยแพร่
สังเคราะห์ออกมาแล้วออกมาเป็นคำนวณเออนี่เขาบอกคาดการณ์สสแต่ละพรรคคำนวณจากข้อมูลนิด้าโพลถ่วงน้ำหนักฐานคะแนนพื้นที่ของแต่ละพรรคนะสิบสี่ธันวา
อ๋อ
แล้วก็ออกมาว่าแต่ละพรรคจะได้เขตเท่าไหร่ปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่สสรวม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
เท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
อ๋ออ๋อ
เออ
ผมไม่
แต่
อาจารย์
ได้ทำไม่ได้ทำ
เพียงแต่ว่าอาจารย์
อาจารย์
เขาใช้เอไอ
ไม่ได้ทำใช่ไหม
ทำมั้ง
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เปล่าเปล่าครับ เขาน่าจะใช้ เอไอ
นะ
ทำหรือไม่ก็คำนวณออกมาทางคณิตศาสตร์
อ่าผมเข้าใจว่าเขาใช้
อ๋อ
Chat จี พี ที
โอ้โห
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
นะฮะแต่ทีนี้ของอาจารย์นี่เสรายไตรมาสนี่ครั้งสุดท้ายนะนะของปีเนี้ย
ครั้งสุดท้ายของเดือนนี้ครับผมแล้วก็แล้วของของปีนี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะเป็นเข้าสู่โหมดเลือกตั้งเต็มตัวแล้วนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าก็จะเป็นกระแสกทมก่อน
อืม
จากนั้นก็จะไล่ไปจังหวัดต่างๆแล้วก็จะมีคะแนนภาพรวมสักสองครั้ง
โอ้โห
นะครับก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง
อือหือ โอ้โห ครับ
ดูผลแล้วน่าตกใจนะ
โอ้
สำหรับพรรคประชาชน
ครับ
อืม
และเพื่อไทย
ครับ
อ่า
ครับก็ก็น่าตกใจกันหลายพรรคเลยเนาะ ก็อย่างเช่นว่าเลือกอย่างเลือกนายกเนี่ยชัดเจนว่าคนมันจำนวนมันสูงขึ้นนะจากการที่สำรวจเมื่อจำได้ไหมครับตอนเราสำรวจรายภาคนั้นมันอยู่ระดับสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหจะครึ่งแล้วเนี่ย ครับ
แต่พอมาตอนเนี้ยมันทะลุไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ พี่โก้
อืมอืม
สงสัยพี่โก้คุณณพงศ์ต้องกระโดดไปเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเขาขาดคน
อืม เฮ้ยอาจารย์
นะครับเขาขาดคนเป็นนายก
ยัง ยังไม่มีชื่อที่โดนใจว่างั้น
อาจารย์เจาะหน่อยดิว่าคุณสมบัติที่เขาอยากได้เนี่ยสเปคมันเป็นยังไงนายกที่ว่าเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ดูแล้วแบบแหมพูดยากเขาคงต้องการคนที่แบบตัดสินใจเฉียบขาด ซื่อสัตย์มีวิสัยทัศน์โอ้โหแบบคงต้องจ้างหุ่นยนต์มาทำงานแล้วอะ
<laughs> ครับ
นะครับนะ
อืม
นะ
อ่ะก็บอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็บอกว่า ไม่ไม่สนใจใครเลยนะไม่ไม่เลือกใครเลยนะครับนะก็เป็นทุกกลุ่ม เจเนอเรชันนะครับยกเว้นนะครับแล้วเอาไม่ใช่ยกเว้นไม่มียกเว้นแต่ว่ากลุ่มที่สูงสุดเลยนะที่บอกว่าไม่เลือกใครเลยเนี่ยกลับกลายเป็นกลุ่มเด็กคนรุ่นใหม่ สิบแปดถึง
อ
เฮ้ย
ยี่สิบห้า
ืม
สูงมากเลยถึงสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะบอกว่าไม่เลือกใครเป็นนายกเลย
ครับ โอ้ โอ้โห ครับ
นะครับนะแสดงว่า
ทั้งทั้งที่มันควรจะถ้าเทรนด์ก่อนหน้านี้มันควรจะเป็นสีส้มเนาะ
เออ เออมันควรจะตามเทรนด์ไปแล้ว
ใช่มันควรเป็นของเท้งนะครับแต่เท้งไม่ได้เลย นะครับส่วนภูมิภาคเนี่ยก็เป็นทุกภูมิภาคยกเว้นครับยกเว้นภูมิภาคเดียวครับ คือภาคใต้ครับ
เออ
ภาคใต้เป็นภาคเดียวที่มีคนในใจแล้ว
อืม
นะครับนะอ่านะครับอ่ะเรามาดูคุณเท้งเนี่ยได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะลบลงลงไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณอนุทิน นะครับมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ ลดมากๆเลยครับอยู่ที่ภาคใต้ครับ จากยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับในภาคใต้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืมนะมันมันมาจากกรณีหาดใหญ่นะ
หล่นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในภาคใต้ ใช่ครับถ้าคิดเป็นภาพรวมก็อยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวมอ่ะ ก็คือที่หล่นลงมา แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ หล่นประมาณ สอง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ น่ะหล่นมาจากภาคใต้อ่ะ ภาคเดียวเลยอ่ะครับ
อืม
นะครับนะ
ครับ
แล้วก็คุณพิสิทธิ์ก็พุ่งทะลุขึ้นไป นะครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จากที่ไม่มีคะแนนเลย แน่นอนคะแนนที่ได้มาลงสูงก็เป็นคะแนนที่ได้มาจากภาคใต้ ทั้งนั้นเลย นะครับแต่ภาคใต้นี่ทะลุตั้ง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
คือพูดง่ายพูดง่ายเดิมภาคใต้ในคุณอนุทินกำลังมาสวยๆพอเจอหาดใหญ่สลบ
นะครับ
กลายเป็นคนคนฝ่ายสายปีกอนุรักษ์
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็คนใต้บอกว่างั้นกลับมาเลือกพี่มาร์คดีกว่า
หนีเลย หนีอ่ากลับไปอยู่สีฟ้าเลย
อ่านะครับนะอ่าอ่าก็คือคนใต้หันหันกลับไปเลือกแฟนเก่า
อืม
อ่า
อ่า
หันกลับไปเลือกแฟนเก่านะครับนะ
นะฮะ ครับ
ก็ค
ไมุ่เอาละอนุทงอนุทินเออ
ณพิสิทธิ์ก็พุ่งขึ้นมาเลย
อืมอืม
อ่านะครับนะแล้วก็แน่นอนคุณจุลพันธ์ก็มาใหม่นะครับได้ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ผมว่ามันควรจะต้องได้มากกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ หกเปอร์เซ็นต์ มัน
อาจารย์ต้องเปลี่ยน
มันยังดูน้อยกว่าอุ้งอิงอ่ะ
อาจารย์ต้องเปลี่ยนเป็นยศนันแล้ว
เออ
รอบหน้า
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีรอบรอบคะแนนนิยมรอบกระแสกทมมีชื่อยศนันท์แล้วครับ
อื
เออ
ม
แต่ว่าเราเราเพิ่งรอ confirm ว่าจะมีชื่อใครนะครับ
คือเราต้องยอมรับความจริงว่าชื่อจุลพันธ์ขายไม่ได้แน่
แน่นอน ครับผมครับก็เดี๋ยวรอดูยศนันท์จะขายได้ไหมแล้วก็แต่ไม่ต้องห่วงอีกชื่อหนึ่งผมว่าขายไม่ได้แน่นอนครับ
เฮ้ยอาจารย์ ผู้อำนวยการเลือกตั้ง พรรคอยากเป็นพรรค
ๆนี่กำลังพูดถึงใครพูดถึง
อาจารย์อาจารย์อย่า
ซันนี่ผมเหรอ
เออ
นะไม่น่าจะขายได้ผมว่า <laughs> นะครับนะ
<laughs>
เอา
ครับ
นะคือตอนแรกพรรคประกาศบอกว่าพรรคเพื่อไทยประกาศบอกว่าชื่อที่สามอยู่ระหว่างการเจรจาเป็นนักธุรกิจเป็นอะไรเราก็เออเราก็คาดหวังว่าเป็น
อ่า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 
เป็นนายแบงค์เจ้าของกิจการอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงโด่งดัง จบลงด้วยคุณสุริยะอ่าผิดหวัง
อ่า
ผิดหวังผิดหวัง นะครับนะอ่ะ
อ้าวเขาก็ตระกูลจึงไง
เออ
<laughs> นะครับถัดมาก็คือนะครับอ่าพลเอกรังสีเนาะสามเปอร์เซ็นต์นี่ก็ขึ้นมารายใหม่ ครับคุณหญิงสุดารัตน์ก็สามเปอร์เซ็นต์นะครับก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันลดลงไปสี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับนะแล้วก็
อืม โอ้โห แหมถ้าถ้าถ้า tag team กันได้นี่คงคงจะฉลุยน่าดูนะ
ผมว่าคะแนนคุณหญิงก็ก็โดนโดนแยกไปพอสมควรนะโดนกระจายกระจายออกไปไม่รู้เหมือนกันว่าโดนใครแย่งไปบ้างนะครับนะ
ครับ อืม
แล้วก็มีคุณพีรพันธ์นะครับเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวพลเอกประยุทธ์ก็เหลือเปอร์เซ็นต์เดียวเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้เป็น
จริงๆคุณเท้งเนี่ยกลับกลับมาคุณเท้งนิดหนึ่งก็ลงเยอะนะอาจารย์นะ
เออ
ครับผม
ลงลงห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อัตราลงอ่ะ
ลงเยอะลงเยอะครับลงเยอะ
คือเขาลูดมาตั้งแต่ quarter สองที่สามสิบเอ็ดลงมาเหลือยี่สิบสองลงมาเหลือสิบ
อืม
อืม
เจ็ดนะเนาะ
ครับ
อืม
ก็เขาเจ้าเขาโอเคคุณเท้งอาจจะยังเด่นอยู่แต่ว่าคะแนนเขาน้อยกว่าคนไม่เลือกใครเลยนะอาจจะเด่นอยู่ที่กทมอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ว่าคะแนนจะด้อยมากๆเลยอย่างเช่นด้อยในภาคภาคตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะ
อืม ครับ
แล้วก็เอ่อคือพูดง่ายๆคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กลุ่มกลุ่มสิบแปดถึงยี่สิบห้านะครับเขาตัดสินใจไป ไม่เลือกใครเลยเยอะมาก ทำให้คุณเท้งเนี่ยเหลือสิบแปดถึงยี่สิบห้าเพียงแค่
อืม
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อ๋อตรงนั้นมันหายเนาะ
อืม
มันหายไปหมดเลยนะครับแล้วเพราะกลายไปว่า
ครับ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสิบแปดถึงยี่สิบห้าเขาบอกเขาบอกว่าเขาไม่เลือกใครเลยตอนนี้
โอ้โห
อืม
นะครับนะเขาไม่เลือกใครเลยก็ถือก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับนะก็ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วที่มาเป็นหัวหน้าพรรค
เย็นดี
เป็นพรรคเป็นได้สักเดือนหนึ่งผมก็บอกแล้วไม่มีออร่าไม่คิดไม่เชื่อผม
อืม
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 อ่ะเรามาดูปาร์ตี้กัน
ไม่โดนไม่โดนใจ
ครับ
นะครับนะมาดูมาดู อ่าพรรคการเมืองกันนะครับพรรคการเมืองก็แน่นอนครับเหมือนคราวนี้คราวนี้อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นครั้งที่
ครับ
คนไม่ตัดสินใจคือคนไม่เลือกพรรคการเมืองเลยสูงกว่าพรรคการเมือง ทุกพรรค
อืมสูงกว่าพรรคประชาชนนะว่าง่าย
นะครับก็
อืม
อ่าก็มีถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นไปถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็
โอ้โห
ก็เป็นเรียกว่าถ้าภูมิภาคก็ทุกภูมิภาคยกเว้นภาคใต้ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นอาชีพก็เกือบเกือบทุกเกือบทุกเกือบทุกอาชีพไม่เว้นเว้นไม่ให้สองอันก็คืออ่าพนักงานบริษัทเอกชนกับนักเรียนนักศึกษา
อืม ทุกอาชีพ อืม
นะครับนะอ่านะแล้วก็ อ่านะครับนะอายุส่วนใหญ่ก็เป็นคนอายุสามสิบหกขึ้น นะครับนะก็คือคนรุ่นใหญ่หน่อย นะครับส่วนถัดมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรรคประชาชนแน่นอน แม้ว่าจะลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เขายังครองแชมป์ ในกลุ่ม สิบแปดถึงสามสิบห้า นะครับ
อืม
อืม
อยู่ที่ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังยังครองแชมป์กลุ่มนี้อยู่แต่พอขึ้นสามสิบหกไปปั๊บเนี่ยคะแนนเขาลงรวดเลย นะครับนะ
อืม
แล้วแน่นอนนะครับพรรคนี้ยังเป็นคงเป็นขวัญใจคนโสด นะขวัญใจคนโสดนะครับนะแล้วก็กลุ่มพวกคนทำงานบริษัทมนุษย์เงินเดือนนักเรียนนักศึกษาผมว่าคือผมดูลักษณะคนแล้วนะกลุ่มคนที่เชียร์พรรคประชาชนเนี่ย
อืม
คือกลุ่มคนที่ ชีวิตเนี่ยอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียวันวันหนึ่ง
อืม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 
อืม
พี่โก้ลองคิดดิสิบแปดถึงสามสิบห้าคนรุ่นใหม่
อืม
วันๆเขาอยู่แต่สิ่งเหล่านี้มากกว่าเราเยอะเลย
มากมากกว่ามากกว่าแปดชั่วโมงอยู่กับโซเชียลอะนะ
อ่าคนโสดอย่างเงี้ยคนโสดอ่าคนโสด
อาจารย์เป็นไปได้ไหมประมาณนั้นเลย อืมอืม
อ่าพวกมนุษย์เงินเดือนตามบริษัทเอกชน
ครับ
นักเรียนนักศึกษาคนเหล่านี้คือคนที่วนเวียนอยู่ในโซเชียลมีเดีย
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋อ
นี่คือนี่คือสิ่งที่บ่งบอกให้พรรคการเมืองอื่นรู้ไว้ว่า คุณพ่ายในสงครามโซเชียลมีเดียมันจะส่งผลกระทบมาก
อืม
นะครับฉะนั้น
อืม อืม
ทุกพรรคคงต้อง บู๊หน่อยในสงครามโซเชียลมีเดียเพราะตอนนี้ พรรคประชาชนเนี่ยยึดพื้นที่ตรงนี้ไปเยอะมากเลย
ครับ
อืม
นะครับนะอ่ะถัดมาเป็นพรรค ประชาธิปัตย์อันนี้ก็ขึ้นมาพูดเลยนะ
อืม
สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมา
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวถามว่าคะแนนที่ขึ้นมามาจากไหนครับ มาจากภาคใต้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ภาคใต้ได้
อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คะแนนพุ่งขึ้นมาทีเดียวเลย นะครับเรียกว่า ถ้าถ้าคิดเป็นสัดส่วนเนาะ คะแนนที่ขึ้นจากภาคใต้เนี่ยนะครับนะจะบอกได้ว่า บวกไปถึงเอ่อเท่าไหร่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับบวกไปถึงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
อืมอืมโอ้เยอะอยู่
คะแนนคะแนนที่ขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์เป็นคะแนนที่เพิ่มขึ้นมาจากภาคใต้ครับ
ครับ โอ้โหค่อนเลยอ่ะอาจารย์
ครับผมพูดง่ายๆเลยคือตอนนี้ผมบอกให้เลยว่า
อืม
คนที่ปวดหัวคือใคร คือเราไอ้สีส้มคงปวดหัวไม่เท่าไหร่หรอกนะครับนะเพราะว่าสีส้มแน่นอนอาจจะได้ปารีสอาจจะต้องไปสู้เลยแต่ว่าไอ้เขตเขามีน้อยอยู่แล้ว
ไอ้คนที่แปรพรรคไปจากประชาธิปัตย์นั่นแหละ
เออไอ้คนที่แปลพรรคไปไปปัดพวกนี้คือปวดหัวหนักเลยเพราะว่าดันกระโดดหนีออกไปแล้ว
ฮะ
อืม
แต่ไอ้จะกระโดดกลับมาไม่รู้พรรคเขาจะรับหรือเปล่าอันนี้หนึ่ง
ไม่ไม่ผมว่าต้องให้ต้องยกประโยชน์ให้เขานะเพราะว่าเขามีส่วนร่วมนะฮะในการทำให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นด้วยการกระโดดหนีของเขาอ่ะ
นะ
ประชาธิปัตย์เลยขึ้น
เออ
<laughs>
เกี่ยวไหมอาจารย์
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คนบางคนอ่ะก็ใช่ก็เป็นไปได้
คือถ้ากลับมาประชาธิปัตย์ก็ไม่ให้กลับแล้ว
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่าคนบางคนก็ไม่น่าหนีไปก็ดันหนีเช่นคุณนิพนธ์อย่างเงี้ย
อ่า
อืม
อ่าไม่น่าหนีหรือลูกหมีเงี้ยไม่น่าหนีก็ดันหนีไปไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่า เขาไปทำทีมบอลกันแหมอาจารย์
<laughs> เอาโอเคโอเคไปตั้งทีมฟุตบอลก็ได้ไม่เป็นไร
แล้วเรื่องประชาธิปัตย์นี่ชนะในแง่ปาร์ตี้ลิสต์นี่ชนะเอ่อภูมิใจไทยด้วยเนาะ
ครับผมใช่ครับ
เป็นไปได้ไง
นะครับชนะชนะทั้งเพื่อไทยและชนะทั้งภูมิใจไทยครับแซงขึ้นมาทีเดียวเลย
อืม
นะครับเพื่อไทยเนี่ยแพ้ประชาธิปัตย์ จุดทศนิยม เพราะเพื่อไทยคะแนนลง
โอ้โห
เพื่อไทยคะแนนลงลงที่ไหนรู้ไหมครับไปลงที่
โอ้โห
ลงที่ส่งผลกระทบต่อเพื่อไทยนะแหมไม่ต้องพูดพี่พี่พี่โก้น่าจะรู้ ลงที่ภาคอีสานครับ
อืม
โอ้โห
เพื่อไทยลงที่ภาคอีสาน
เหนื่อยนะอาจารย์
จาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่งผลต่อคะแนนภาพรวมประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ
อันอันนี้เป็นผลจาก uncle นี่เหรอ
อ่าถ้าเทียบจากใช่ไม่ไม่ถ้าเทียบจากการสำรวจเมื่อเดือนอะไรนะกันยาจนถึงวันเนี้ย
ครับ
ผมว่าเป็นผลจากหลายๆอย่างมันค่อยๆลงมามันลงมาผมว่ามันผมว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นฐานเขาน่าจะน่าจะแกว่งตัวอยู่ประมาณเนี้ย
ตอนนี้เนอะตอนนี้เน
อืม
อ่าผมว่าอ่าผมว่าผมว่าเขาคงไม่เลวร้ายไปกว่านี้แล้วคงได้ฐานอยู่ประมาณเนี้ย
อะ อืมอืม
นะครับนะ
โอ้โห
ก็คงคงประมาณนี้
เพราะนั้นไอ้ไอ้ไอ้สิบกว่าล้านเสียงเนี่ยเลิกคุยอะ <laughs> ยากแล้ว
อ่า
อ่าได้ถูกต้องครับเลิกคุยได้แล้วผมว่าตอนนี้น่าจะเหลือประมาณห้าหกล้านเสียงได้มั้ง
อืม อืม
อืมโอ้โหถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยอาจารย์นะอาจจะมีปรากฏการณ์ไอ้ไหปลาร้าแตกนะเนี่ยเร็วๆเนี้ย
นะครับนะอ่ะ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลองดูเพราะว่าตอนนี้มันทยอยไม่รู้ถ้าไม่รู้เขาหยุดเลือดได้ป่ะนะเพราะถ้าเขาหยุดเลือดไม่ได้ก็ยิ่งพัง
อืมอืมอืมครับ
อืม
นะครับนะอ่ะถัดมาก็เป็นภูมิใจไทยที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ ผมผมคงไม่ต้องอธิบายมั้งพี่โก้ว่าลงมา
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงที่ไหน
มันก็ลงใต้แล้ว
ลงที่ใต้ครับจาก
อืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ครับที่ภาคใต้ ลงมาเนี่ยนะ
โอ้โห
อ่านะลงมาเยอะขนาดนี้นะส่งผลต่อคะแนนภาพรวมที่ใต้ลงมาเกือบ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
พูดง่ายๆคือไอ้ที่ลงไอ้ที่ไอ้ที่ลงมา
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นผลมาจากภาคใต้
อืม
นะครับลงฮวบเลยอ่ะ นะครับแล้วก็บอก
จริงๆถ้าดูถ้าดูตามนี้นะอาจารย์เอ่อประชาธิปัตย์นี่ growth stock เนาะ
อืม
ฮะ
อืม
คือมีมีแนวโน้มสวยนะ แล้ว
ใช่
มีแนวโน้มสวยผม
ถ้าถ้าสามารถไปแย่งชิงไอ้ไอ้ไอ้คนที่ยังไม่ตัดสินใจได้เนี่ยนะโอ้โหมันจะวิ่งขึ้นไปได้อีกเยอะเลยเนาะ
โอ้โห
ได้
อืม
นะครับก็ลองดูว่าประชาธิปัตย์จะสามารถแย่งชิงกลุ่มนั้นไหมเพราะผมดูว่า ประชาธิปัตย์น่าจะน่าจะเดินหน้าต่อดูแววแล้วถ้าเกิดว่าไม่ไปทำอะไรทะเลอะทะล่า นะครับส่วนคุณอนุทินเนี่ยเท่าที่ดูนะแม้ว่าคะแนนจะลงมาก็ตามในภาคใต้แต่ผมว่าความรู้สึกผมคือมันก็ไม่ลงเยอะอย่างที่ผมคาดการไว้นะ
อืม
อืม
มันก็ไม่ถึงกับเตี้ยติดดินอะนะครับนะเขาอีกอย่างหนึ่งตอนนี้อยู่กระบวนการฟื้นฟูก็ต้องรอดูว่าเขาจะ
อืม
ฟื้นฟูทุกอย่างสำเร็จเบ็ดเสร็จ ไม่มีเสียงเอะอะโวยวายหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอรอดูว่าจะทำอย่างไรและขณะเดียวกันตอนนี้เราอยู่ในช่วงของภาวะความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนาะ ฉะนั้นไอ้เรื่องของกรณีของอะไรนะ
อืม
ความรักชาติอ่ะมันอาจจะกลับมาชาตินิยมมันจะกลับมาถ้าคุณอนุทินมีความแข็งกร้าวจริงๆ
ถ้าเกิดถ้าเกิดทำทำออกมาได้ดีก็อาจจะทำฉุดเรตติ้งให้ขึ้นได้
อ่าก็อาจจะฉุดเรตติ้งให้ขึ้นได้นะครับนั้นโดยเฉพาะยิ่งในในเพราะว่าเรตติ้งของคุณอนุทินในในภาคภาคอื่นๆนะของพรรคพรรคเพื่อภูมิใจไทยเนี่ย ในภาคอีสานก็ไม่ลงเลยนะอยู่ลงมาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเงี้ย
อืม อืม
นะลงมาเปอร์เซ็นต์เดียวถือว่าน้อยมากถือว่ายังคงยังคงรักษาฐานใหญ่ได้เพราะอยู่ว่าประชากรส่วนใหญ่อยู่อีสานตั้ง
อืม
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
อืมอืม
ตราบใดที่ยังรักษาฐานอีสานไม่ได้ไม่ลงแบบพวกๆเหมือนพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็น่าจะยังเดินหน้าต่อได้เพราะฐานเขาใหญ่มากที่นั่น
อืม
อืม
นะครับนะ อ่ะลองไปก็เป็นเป็นนะฐานจากภูมิใจไทย เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพรรคเศรษฐกิจเนาะ สองเปอร์เซ็นต์ รวมไทยสร้างชาติ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมาแล้วนะครับนะพรรคผู้หญิงหน่อยก็เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะแน่นอนครับพลังประชารัฐนะ Old Soldier Never Die ยังคงมีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อื
เอาเหรอ
นะครับนะ
ม
ทีนี้เรามาดูอันนี้นิดนึงพี่
อืม
คนที่บอกว่า ไม่เลือกพรรคการเมืองใดเลย แล้วก็ไม่เลือกใครเป็นนายกเลย อันนี้คือคนที่หัวแบงค์จริงๆในสมองไม่มีใครเลย
อืม
มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือเค้กก้อนใหญ่หนึ่งในสี่ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
กำลังว่างเปล่าไม่รู้จะหันไปทางไหน
อืม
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 ไปไปเนี่ยกลุ่มนี้ไปเลือกตั้งปะเนี่ย
ไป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 กลุ่มนี้ไปอยู่แล้ว นะไอ้ไอ้คนไอ้คนไม่ไปใช้สิทธิ์เอ่อ
อืม
มันคงไม่คือมันมีเยอะนะแต่ว่าผมว่าไอ้กลุ่มนี้คือคนไปเหมือนกันอ่ะแต่เขาไม่รู้จะเลือกใครแล้วตอนเนี้ย
เออแต่ไม่รู้จะเลือกใครทั้งคนทั้งพรรคเลยถูกไหมฮะ
ครับผมอ่านะตรงนี้คือเค้กก้อนใหญ่ที่ต้อง
อืม
วิ่งในช่วงชิงกัน
โอ้ ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะช่วงชิงมาได้มากกว่ากัน
อืม อืม
นะก็ก็ขึ้นอยู่กับแหมทักษะของใครของมันเนาะอันนี้ตัวใครตัวมันก็แล้วกันว่าใครจะมีความสามารถตรงไหน
อืม
นะครับนะ
อืม
ก็ทีนี้เอ่อคนคนที่คนคนที่บอกไม่เลือก อ่าไม่เลือกพรรคการเมืองเลยเลยไม่เลือกใครเป็นนายไม่ใครเป็นนายกแต่เลือกพรรคไว้แล้วเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มว่าเขาก็จะเลือกพรรคนั้นแหละ นะครับ แต่คนที่บอกว่าไม่เลือกพรรคการเมืองใดเลย แต่เลือกคนไว้แล้วเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกหรือเปล่า พรรคนั้น
อ๋อ
ถ้าถึงสุดท้ายแล้วเขายังไม่ชอบคนคนนั้นอยู่
อืมอืม
นะครับนะก็นะครับนะคือคือถ้าถ้าเขาไม่ชอบพรรคนั้นโทษทีคือเขาอาจจะชอบคนแต่เขาไม่ชอบพรรคเนี่ย ก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะเลือกพรรคนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นประเด็นที่สำคัญทีเดียวนะครับนะก็เดี๋ยวลองดูว่าไอ้กลุ่มคนที่เรียกว่าไม่เลือกใครเลยเนี่ย
อืม
เขาจะวิ่งไปทางไหน นะครับมาซึ่งผมดูแล้วเนี่ยคะแนนที่ลงลงมากันเยอะนะคะแนนของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับนะก็น่าที่ลงไปเนี่ยนะก็ก็คือ เอ่อส่วนใหญ่นะก็จะลงก็จะลงไปสู่พรรคการเมืองต่างๆกระจายไปแล้วก็จะลงไปที่ไม่เลือกใครเลยเยอะมากไม่เลือกพรรคการเมืองใดเลย
อืมอืม
นะครับ
แต่ถ้าดูถ้าดูตามผลโพลจานนะไอ้ไอ้โอกาสที่เอ่อประชาชนหวังจะแลนด์สไลด์นี่ลืมไปได้เลยนะ
อ๋อลืมไม่ได้เลยครับลืมไม่ได้เลยเขาก็พูดไปเรื่อยเขาก็พูดสร้างความหวัง
แหมก็
สร้างกำลังใจเรื่องปกติ
อ่าเขาอุตส่าห์
อืมอืม
นะ
ขอโทษแล้ว
นะก็แค่สร้างกำลังใจ
ไม่ยกโทษให้เหรอ
ฮะ
ไม่ยกโทษให้เหรอ
ไม่แหมมันแค่ โอ้ยผมไม่เคยอ่าอะไรนะไปโกรธใครอยู่แล้วตามสบายใครอยากทำอะไรก็ทำ
อืมอืมเอออาจารย์ไอการชิงเบอร์หนึ่งกันเนี่ยนะฮะหลังการเลือกตั้งเนี่ยโอ้โหมันก็ต้องสูสีนะพูดถึงเนี่ยถ้าเธอดูตามโพลอาจารย์เนี่ย
มันมันจะกลายเป็นไป deadlock สามขั้วอีกแล้วอ่ะดูทรงแล้วเนี่ย
เออมันจะเกิดมันจะเกิดปรากฏการณ์สามกั๊กอ่ะ
มันก็คือร้อยต้นต้นร้อยต้นต้นกันหมดอ่ะ
เออ
สามพรรคเนี้ยอาจารย์ว่าไหม
อืม
สามพรรค นะผมก็ว่าก็คงเป็นเนี่ยก็คงเป็นพรรคอะไรนะประชาชน พรรคภูมิใจไทยแล้วก็สองสองอันนี้น่าจะขึ้นหลักร้อยแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็น่าจะเลขสองตัวแต่ก็คงจะสูงพอสมควรน่าจะหลัก
อืม เพื่อไทย
อืม
เจ็ดสิบผมว่าน่าจะได้ถ้าเลื่อนไม่ไหลออกอีก
อืมอ๋อ
แล้วดีไม่ดีอาจจะทะลุถึงแปดสิบ
อืมอืม
นะแต่ถ้าใครบอกว่าเลขสามตัวนี้ผมไม่เห็นด้วย
มันมันมันก็จะเข้าโหมด มันก็จะเข้าโหมด deadlock อีกอะดิ
มันแหมมันก็ไม่ถึงกับเดดล็อกนะถ้าเพื่อไทยไม่มีอีโก้สูงเดี๋ยวก็ไปจับมือกับน้ำเงินได้
อ๋อโอ้โหแต่มันก็อื้อหือฟัดกันถ้าขนาดนี้นะ
อ่านะครับนะแล้วก็
มีบางส่วนมีบางส่วนไอ้แดง
อาจารย์ว่ามีอาจารย์ว่ามีสิทธิ์เป็นโมเดลผมไหมซึ่งผมผมคิดว่ามันน่าจะมีสิทธิ์ก็คือ ภูมิใจไทยบวกกล้าทำบวกปชป
อืม
แล้วก็เก็บพรรคเล็กมาให้มันเกินครึ่งมีโอกาสนะ
มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์แล้วก็ไล่ไล่เพื่อไทยกับสีส้มกับสีแดงเป็นฝ่ายค้าน
ไปเป็นฝ่ายค้านอ่าอืม
โอ้โห
ก็ถ้าสีส้มสีแดงรวมกันเป็นฝ่ายค้านก็จะอยู่ประมาณเฉียวๆสองร้อยห้าสิบอ่ะ
อ่า
โอ้โหนี่มันสูตร เอ็ม โอ เอ นี่
อ่า
นะสุดใช่เฉียวๆสองร้อยห้าสิบก็คือก็คือพูดง่ายๆคือรัฐบาลก็อยู่ได้อ่ะแต่ก็อยู่ด้วยความภาวะพะวงอ่ะ
อ่าอ่า ยกยกเว้นแต่ว่าประชาเอ่อไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะลดเยอะๆอ่ะแล้วแล้วภูมิใจไทยไปกินไปกินจาก
อืมอืมอืมกินแดงเยอะอืมกินแดงเยอะ
เพื่อไทยเยอะๆเออ
คือคือเพื่อไทยเนี่ย
กว่ากินส้ม
เพื่อไทยเนี่ยรอดไม่รอดหรือภูมิใจไทยจะสูงขึ้นไม่หรือไม่สูงขึ้นเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ภาคอีสาน
นะมันวัดกันโดยตรงนะคู่นี้นะ
อืม
ใช่ครับไปวัดกันภาคอีสานเพราะจำนวนประชากรสูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อี้ก็สูงสุด
ครับ
นะครับใคร ใครได้ไปเยอะๆ คนนั้นได้เปรียบอ่ะ
อืมอืม
อืม
เนาะเพราะว่าถ้าชนะที่อีสานนี่มัน
อืม
มันมีโอกาสชนะเลือกตั้งสูง
ใช่ครับใช่ครับมีโอกาสชนะเลือกตั้งสูงเพราะจำนวนประชากรมันเยอะมาก
นะ
แล้วถ้าดูดูตามนี้นะถ้าไม่ภายในหกสิบวันนี้พรรคประชาชนตีตื้นไม่ได้เนี่ยปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้ไม่เยอะนะก็มันถ้าดูจากนี้มันก็ลงมาเหลือแค่ยี่สิบห้าเองอ่ะ
นะครับส่วน
อืมอืม
ก็ลงมาเยอะนะลงมาเยอะนะ นะ
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ที่บอกว่าไม่เลือกไม่เลือกพรรคการเมืองเลยสามสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยถึงเวลามันไม่มันไม่เทไปพรรคใดพรรคหนึ่งหรอกมันก็กระจายกระจายไปอ่ะ
อืม อืม
ต่อให้พรรคประชาชนได้มาสูงสุดสมมติอาจได้มาสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ก็สามสิบห้าก็ยังต่ำกว่าครั้งก่อนโดนในพลังทรัพยากรทางการเมืองกระแทกไปเสร็จแล้วก็จะเหลือปาร์ตี้ประมาณสามสิบเก้าอี้เท่านั้นเอง
อืม อืม อืม
อืม โอ้
เพราะผมเชื่อว่าไอ้สามสองเปอร์เซ็นต์มันกระจายไปทั่วทุกพรรคแล้วครับมันไม่โถมไปที่พรรคใดพรรคหนึ่งอ่ะที่ผมพยายามให้ประชาชนแถมไปเลยนะเอาไปสิบเปอร์เซ็นต์เลยเอาไปหนึ่งในสามเลย
ใช่ อืม ก็คือสามสิบห้าเลย
อืม
สามสิบห้าเลยให้สามสิบห้าแต่แต่สามสิบห้าจากโพลเวลาเลือกตั้งจริงจะเหลือเฉพาะพรรคประชาชนนะครับเวลาเลือกตั้งจริงจะเหลือประมาณสามสิบเพราะเนื่องจากว่าโดนโดนทรัพยากรทางการเมืองกระแทก
ถ้าถ้า อืม อืม
จนคะแนนปลิว
อืมอืม
อืมอืมอืม
นะครับส่วนพรรคอื่นๆเนี่ย ทรัพยากรทางการเมืองกระแทกไม่ค่อยโดนไม่ค่อยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เพราะเขาก็มีทรัพยากรทางการเมืองเหมือนกัน